กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสุขุสุขคนเด้อจ้า ที่เขามาติดตามรับชมช่องน้องยุสาวลาวใต้เด้อจ้า อ่าก่อนสิไปรับชมนะจ๊ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องยุสาวลาวใต้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยุทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เนาะน้องยุกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำน้องยุได้อจ้า กะมื้อนี้เนาะน้องยุกะแบบเอ้ยได้หน่อไม้ไล่พ่อแม่พี่น้องนี่ นี่หน่อไม้ไล่เนาะยุซื้อมา น่าจะประมาณโลครึ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่หน่อไม้ไล่งามๆเนี่ย ต้องบอกว่าหาซื้อยากมากๆนะจ๊ะหน่อไม้ไล่แล้วก็ เห็ด เห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เห็ดอะหยังเห็ดลูกโงกเนาะ อยู่ซื้อมาอ่าโลครึ่งโลจ้ะพ่อแม่พี่น้องครึ่งโลร้อยสามสิบบาทเนาะเพื่อสิเอามาแกงใส่กับหน่อไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้องแบบ ต้องบอกว่าอันคันได้หน่อไม้นี่คือเป็นอาหารดีของน้องยุเลยเนาะ เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพมันหายากนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่แม่นดอกหน่อไม้ไร่นี่มันหายากแต่หน่อไม้อันไผ่เลี้ยงน้องก็หาง่ายจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว น้องยุเอ่อเดี๋ยวน้องยุสิมา ทำการแกะล้างนะจ๊ะเนาะก็เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง อ่าคอยติดตามว่าเดี๋ยวว่าน้องยุสิแกงหน่อไม้แซ่บบ่เนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า หมดแล้วยัง อันนี้เดี๋ยวพี่เอาปลาให้ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่ล้างเห็ดแล้วจ้ะพ่อพี่น้องจ้าอ่าสิทำการ อ่า เห็ดเนาะ ทำความสะอาดเห็ดก่อน หายากพ่อแม่พี่น้อง ที่จริงถ้าอยู่บ้านนะมันก็สิอะหยังถูกกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยู่ลาวน่ะบ่แพงดอก แต่ว่าอยู่นี่มันก็ ต้องยอมรับว่าเนาะมันมันก็ต้องแพงมันเสียค่าส่งค่าหยังเนาะ เพราะว่าเขาก็เอามาจากอ่าพวกทางอีสานนะมั้งเนี่ยขนส่ง มันก็สิแพงแด่เนาะแต่ว่าเราก็ ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ให้กำไรชีวิตตัวเอง อ่ารักตัวเองด้วยการกินของที่ ยุรักตัวเองด้วยการแบบว่าเราซื้อของแซ่บๆเนาะให้ตัวเองที่ตัวเองชอบเนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ค่อนข้างใช้เวลานานใดคันเฮ็ดกับข้าวเกี่ยวกับกับข้าวลาวๆเฮาเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะมันต้องเฮ็ดอิหยังหลายอย่างเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องของอยู่กะเตรียมเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะกับบริทายเนาะเพราะว่ามันสิยาวเนาะกะมีใส่ฟักทองมักเอื้อบ้านเฮาเองเนาะมักเอื้ออ่าลูกเล็กๆแดงเนาะแล้วก็มีผักกะแยงพ่อแม่พี่น้องผักกะแยงหน้าบ้านเฮาเนาะผักกะแยงมาจากอ่าหน้าเลยเบิ่งทรงอ่ะมันสิหอมอ่าก็มีเห็ดเนาะเห็ดอ่าที่อยู่ซื้อมานั่นแหละนี่เห็ดลูกโงกจ้ะพ่อพี่น้องแล้วก็มีบวบเนาะก็ใส่แค่นี้ละจ้ะแล้วก็มีอ่ากระดูกหมูเนาะอยู่ใส่กระดูกหมูหน่อยนึงแล้วก็มีปูนาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลองซื้อปูนามาใส่เนาะแล้วก็มีอันนี้น้ำยะนางเนาะเฮาปั่นเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะกะสีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็หน่อไม้เฮาก็ยังเดี๋ยวโอ้ยควนๆเดี๋ยวให้สักพักหนึ่งยกกะสิไปเทน้ำทิ้งแล้วก็ใส่น้ำยะนางลงไปนะจ๊ะเนาะเตรียมเบิ่งเตรียมส้มกันเลยจ้ะพ่อพี่น้องน้องยุใส่น้ำยะนางลงไปแล้วจ้ะพ่อพี่น้องก็มาทำการเปิดเตาเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำยะนางลงไปแล้วเอาเพิ่มน้ำหน่อยนึงเพราะว่าน้ำมันหน่อยถ้าน้ำเดือดนิดนึงก็จะใส่กระดูกหมูลงไปจ้ะพ่อพี่น้องแซ่บๆอันนี้รับรองว่าแซ่บแซ่บ <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำนองโยได้จ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆจ้าพ่อแม่พี่น้องหมูลงไปแล้วจ้าเนาะใส่เห็ดลงไปหลังจากนั้นก็ใส่เห็ดลูกโงกจ้าพ่อแม่พี่น้องใส่เห็ดลงไปเลยเนาะอืมอ่าใส่ไปใส่มาเต็มหม้อพ่อแม่พี่น้องตอนแรกขึ้นหน่อยๆเลยเนี่ย เดือดเดือดแล้ว นี่ อ่า เป็นตาแซ่บ เต็มหม้อเลย หลังจากนั้นยุก็จะใส่อันนี้ฟักทองเนาะหรือว่ามะเอะจ้ะพ่อพี่น้อง ยุจะทำทีละสเต็ปนะจ๊ะเนาะมันจะ ยุจะบ่ใส่เถื่อเดียวพร้อมกันยุจะบ่ใส่เนาะเพราะว่า ถ้าซั่นมันสิมันสิสุกบ่เสมอกันนะพ่อพี่น้องเราต้องใส่ทีละสเต็ปนะจ๊ะเนาะ ใส่ปู แล้วก็จะใส่ปูลงไป ปูนา ใส่พอให้มันมีกลิ่นหอมนะพ่อพี่น้อง ก็จะปรุงรสแล้วเด้อ ขาดบ่ได้ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง เกลือ ปลาร้า ขาดบ่ได้เลยจ้าปลาร้าจ้าพ่อพี่น้อง กินหน่อยใส่หน่อยมีอะ ปลาร้านี่ใส่อัน ประมาณ ช้อน นิดหน่อยเนาะ ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้จ้าพ่อแม่พี่น้อง พอใส่เทเดียวจบอันนี้บ่ใส่หลาย ผงปรุงรสลงไปแค่นี้จ้าพ่อพี่น้อง อ่ากลิ่นมาแล้ว หอมพ่อแม่พี่น้องหอมปูนา อ่าแกงหน่อไม้น้องยก อะไรมันจะเป็นตาแซ่บขนาดนี้ มาเด้อมาเด้อไผอยาก คุยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้น้องยกก็จะใส่อันนี้ลงไปเนาะขั้นตอนใกล้แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าขั้นตอนสุดท้ายใส่บวบลงไปเนาะ อืมหอมคุยคุย อยากให้แบบโทรศัพท์รุ่นที่แบบว่ามีกลิ่นออกได้ อยากให้รุ่นโทรศัพท์มีกลิ่นมันออกมานำหั้นนะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวน้องยุจะให้เบิ่ง ให้เบิ่งนำกันจะให้เบิ่ง อ่าตาแซ่บ อืม สุดๆแล้วสุดๆแล้ว อันนี้น้องยุก็ซิมเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือแบบพอดีแล้วเนาะบ่ต้องปรุงหยังรอแต่ใส่ รอให้นี่เปื่อยนิดหน่อยเนาะก็ใส่ผักกระแยงลงไปจ้ะพ่อพี่น้องก็คืออันเป็นว่า เรียบร้อย หอมหุยๆพ่อแม่พี่น้อง มันจะแซ่บเกิน น้องยุก็จะทำการปิดไฟแล้วเนาะบัดนี้ป้า หอมขนาดพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้ โอ้เป็นตาแซ่บ มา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  เป็นตาแซ่บแท้แซ่บว่า อืมนี่แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้าพ่อแม่พี่น้องมามาแซ่บๆแซ่บๆมากินน้ำน้องโยได้จ้ะ มีข้าวเหนียวน้ำจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ แซ่บๆฮ้อนๆนึ่งผึ่งซุปฮ้อนๆจ้าพ่อแม่พี่น้อง คือแบบว่า สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆพ่อแม่พี่น้อง มามาพ่อแม่พี่น้องกินกระหบโหยหัวมากๆเลยเนาะ น้องยุเลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำน้องโยเด้ว่ะ นี่ตอนเฮ็ด ใส่ปูเนาะนี่ปูหน้า เยอะๆจ้ะ มามากินกับข้าวเหนียว ลงมือเลยแล้วหิวแล้ว มามาพ่อแม่พี่น้องมา อืม อืมครับ แซ่บขนาดนี้ เฮ็ด หลังจาก หลังจากห่างหายจากการกินมาโดนละ บ่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่ช่วงนี้อาจจะเห็นน้องโยกินบ่อยเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็มีเวลาแด่เนาะเพราะว่าอันเจ้านายเพิ่นไปเมืองนอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เจ้านายไปเมืองนอกลูกน้องก็เลยมีเวลาแด่เนาะนี่จ้าแซ่บๆ อืมจำนะ เขากันนึ่งเอง อยู่นี่ อยู่นี่มันมันอันนี้มัน มันหาหมองซื้อยากแล้วมันก็แพงเนาะ อืม อืม หิวข้าวแห้งพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้า ข้าวเช้ากินสิบโมง อืม ตอนเฮ็ด อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องโยเองก็สิมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้ามื้อนี้ก็กินแกงหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บเนาะจ้าเนาะน้องโยกะ อ่าขออ่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เขามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องโยเด้อค่ะเด้อจ้าแล้วพ้อกับน้องโยใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย